หกห้าศูนย์เป็นรถที่ดีนะคะทุกคน อ้าย ดับซะงั้น มัวแต่โมโห วันนี้นะมิวก็จะพาทุกคนไปดูนกที่สะพานแดง ซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ดูนกหรือว่านกจะมาดูคน ก็ไม่เคยออกมาที่นี่ตอนเย็นสักที ก็เห็นว่าช่วงนี้เขาบอกว่ามีนกอะมาบินโชว์เราก็เลยอยากมาดู เยี่ยมรถโคตรเยอะเลยอะจะมีที่จอดไหมอ่ะ เออ my god เรามาลุ้นกันว่าเราจะมีที่จอดรถไหม <laughs> รู้สึกเศร้าใจ คนมากันเยอะมากเลยอ่ะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้นะ เอาจริง เอาจริงดิ โอ้โอ้ โอ้ my god รถเยอะ รอก่อน น่าจะไม่มีที่จอดรถอ่ะ เออ ติดตั้งแต่ยังไม่ถึง นกรออยู่โน่นละ นกรอละ เราอาจจะมีที่จอดไหม เออ นกมาดูคนน่ะ โอ้ย โอ้ย เข้าใจความรู้สึกแฟนแล้วเวลาขับรถตอนรถติดเนี่ย มันทรมานมากเลย ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอแล้วเวลาขับรถติด <laughs> มันติดมากเลย ยังไม่ได้ไหนเลย ฟิวฟิวฟิว เจ้านกน้อย ทำรังแต่พอตัว ไม่ต้องไปดูไกลถึงบางปู ไม่ต้องไปดูไกลถึงบางปูแล้วนะ นกเนี่ย สมุทรสาครก็มี <laughs> เป็นไงความรู้สึกคนซ้อนก็จะกลัวเรา เวลาเราขับเหมือนที่เรากลัวเขาเวลาที่เขาขับ บ่นบ่นบ่น ที่เราไม่ไปก่อนเพราะว่าเราไม่พิ้วเหมือนคนอื่นเขาไง ถ้าเราพิ้วเราจะฟิบฟิบไปเลย นู่นดูรถ จอดอยู่นู่น คนเยอะ โอ้โห ไม่มีที่จอดเลย อ๋อ จริง โอ้ เออที่จอดรถเสริมยังเต็มอ่ะ ตลกอ่ะ นี่ฉันมาดูอะไรหรอ หกห้าศูนย์เป็นรถที่ดีนะคะทุกคน อ้าย ดับซะงั้น มัวแต่โม มัวแต่โม อ้าวปล่อยปล่อยมุกไปหาหนึ่ง ไม่ได้ตื่นเต้นแค่แบบ ตื่นเต้นที่เห็นรถเยอะใช่ไหม หนูว่าหนูต้องจอดตรงนั้นแหละ เอาเมื่อกี้เขาเปิดไฟเลี้ยวจะเลี้ยวไปนี่ไงนั่นไง <laughs> ได้ได้ สิบบาท หนูไม่กล้าไปมีรถไหม ไปไม่ได้หรอกพี่ <laughs> จอดตรงนี้เนาะ โอ้เอาผาดเขา <laughs> ฮะ ไปได้ยัง เปิดแล้วเปิดตั้งนานแล้ว โอ้ย ทุกคนหลังจากที่เราหาที่จอดรถกันเมื่อกี้ <laughs> ปวดแขนเลย เมื่อกี้น้องหมาทักทายไง เหมือนไอ้บุ้งอยู่บ้านเลย
เอาไม่ซื้อของแม่เขา
เอาเหรอ <laughs> ตอนกลับก่อน เขาขายอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ข้าวโพดเหรอ ยายนกนกมาดูคน โอ้ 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 my god
ฉันมาทำอะไร
ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้ คนเยอะมาก เหมือนงานจริงเลย เหมือนมางานวัดเลย เมื่อไหร่โกโปรจะมีกล้องหน้าให้ เดี๋ยว ขอปรับองศากล้องใหม่ก่อน โอเค ไม่ว่าจะเป็น บรรยากาศ เขามีขายคงขายของด้วยนะ ใครอยากมาดูนกนะ อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพเลยขับรถมาประมาณสามสิบสี่สิบกิโลก็ถึงละ โอ้โหคนมาดูนก คนมาดูนก โอ้ my god โอ้ my god เราจะซื้ออาหารไหม โอ้ my god
เอาตั้งรวมกัน
อ๋อเขาเหมือนแค่หมูเลยอะเห็นแล้วหิว
นึกว่าทอดทอดไก่ไหม
นี่แค่แค่หมู
เออ
เห็นแล้วหิว
กำลังสิกินไง
คนเยอะมาก ไปนู่นไหม ไปไม่ได้เหรอ เดี๋ยวแพนให้ดู เดี๋ยวไหม เอาไว้ตั้งกล้องใหม่ก่อน บรรยากาศดีนะแต่ โอ้ ไม่ต้องไปถึงบางปู ที่นี่คือจุดจุดชมวิวปลาโลมาสะพานแดงสมุทรสาคร คนเยอะมาก โอ้โห คนโอ้ย จุ๊มเมง จุ๊ม ไม่ใช่จุ๊ม แต่เหมือนจุ๊มเฉยๆ
มันมีรองเท้าด้วย
เห็นไหมรองเท้าบูทสีเขียวน่ารักมาก
ว้านกขี้ใส่หัวแล้วมันคือดีช่วยครับแต่
เอานี่ก็ว่าโหเป ดู นกมันก็อยู่แต่ตรงนี้นะเพราะว่าคนให้อาหารมัน เราให้ไหม
มันจะมาจับมันแล้วมันอิ่มแล้วเนี่ยดูดิ
<laughs> มันไม่จับใครเลยอะ เราต้องไปตรงนู้นนะวิวถึงสวยอะไปไหม
แล้วก็เข้าไปเลย
ว้าว ตรงมหอกบ
ตอนหมาม้าซื้ออะหมาม้ายังมาแบ่งเธอเลย ทำไมหนูขี้หวงอย่างเงี้ย
สวยพระอาทิตย์ใกล้ตกด้วย เอ้า นกมันมาจากไหนวะ ข้างล่างก็ ไปแหละ มุมเมื่อกี้สวยมาก มุมเมื่อกี้สวยมาก พระอาทิตย์ตกพอดี
อะไรนะเขายืนเป็นชั่วโมงเป็นสามสิบกว่านาทีแล้วเมื่อกี้นะ
เออ
ยังยังไม่มากิน
<laughs> เราว่าคลิปนี้เราน่าจะได้เอาไป เอาไปอะไรวะ <laughs> เรียกว่าอะไร
แต่ว่ามันอิ่มแล้วอ่ะ
เออ ดูอยู่อยู่กลางทะเลก็เยอะนะ เราว่า นกคนไม่ได้มาดูนกหรอกนกมันมาดูคน <laughs> โอ้ my god คนเยอะมาก โอ้ย นี่ไงที่จอดรถตรงนั้นน่ะ ทำไมเรา
ไปนั่งไปลองไปนั่งตรงนู้นไหม
ไปไหมล่ะ
น่าจะได้ฟิลไป
เออ โอ้ โอ้เขาเอารถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดข้างใน แต่เราเราจอดข้างนอกอะดีละ จะได้ออกง่ายๆ เขาห้ามว่า แต่ว่าตรงนู้นก็ไม่ค่อยมีนกละ มันน่าจะอยู่แค่ตรงนี้
ตรงข้างหน้านะตรงเขา
อืม นี่ก็จะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์
ไปเราไปเดินไปฝั่งนู้นเลย
โอ้ที่จอดรถเขาเยอะแยะทำไมเราไม่เอาเข้ามา เราไม่รู้
เธอใจไม่ถึง
โอ้ยแค่นั้นก็แบบปวดแขนแล้ว เข้าใจความรู้สึกเลย อ๋อ มุมนี้ก็ได้ ไม่ต้องไปข้างบนหรอก
ไหนลองถ่ายดิ เข้าเฟรมดิ โอ้
อันนี้น่าจะเป็นนกกระปีก นกเพนกวิน เฮ้ย เดี๋ยวมิวจะพาทุกคนไปหาของกินดีกว่า เราจะไปหาของกินกันดีกว่า เราไม่ดูแล้วนกอะ
อ่ะเรามีแบงค์ร้อยแบงค์เดียว
<laughs> หนึ่งร้อยบาทกินอะไรได้บ้าง อยากกินไอติม ร้อนมาก คนหนึ่งล้านคนมาอยู่ที่ตรงนี้หมดแล้ว เออ เขาเห็นเขาถือไอติมอะมันอยู่ตรงไหนวะ
ตรงไหน
ไม่รู้ ลูกชิ้นไหม
ไหนอะ
นู่น เอาร้านไหน
ไปดิ ไปไปตรงกัน
ไม้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีราคาเลย สิบหรือเปล่า
น่าจะสิบบาท เอาไหม เอา โคนสองอัน เอาแบบโคนสองอันค่ะ เป็นพวยเป็นพวย เอาโคนสองอัน
ฝั่งนี้ก็ได้มันจะได้ไม่เยอะ
พี่เขาวาดรูป พี่เขาวาดรูป อืม นี่เรามีคนเลี้ยงไอติมแล้ว ได้มาแล้ว โอ้ย ลูกชิ้นไม่ต้องกินแล้วกินไอติม
กินฮะ
หน้าไปหมดแล้ว ยังกินตรงนี้เหรอ
เยี่ยมหมดก่อน ยี่สิบ
อือฮึ เทเดมอ่าใครที่จะมาก็ มาวันธรรมดาก็ได้นะคนจะได้ไม่เยอะอ่ะหลังเมื่อกี้ไปซื้อลูกชิ้นมาก็ขอกินแล้วก็ เดี๋ยวจะกลับแหละค่ะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย